สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาพบกับบอล Channel หรือเซลบอลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้บอลมีรถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ มานำเสนอเป็น Honda City นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ สีเทาเมทัลลิก เป็น model change แล้วเนาะ ก็สำหรับคันนี้นะครับ ราคาจำหน่ายนะครับบอลขอแจ้งเลยแล้วกัน ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็สำหรับ City คันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวบอลพาไปชมนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัว model change แล้วนะครับ ก็ไฟหน้านะครับที่ให้รูปทรงรูปลักษณ์ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ยาวๆแบบนี้นะครับ สามฉีกสามแฉกนะครับ แบบนี้ นะครับ ไปดูรอบๆคันกัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า นะครับ ของ Honda แบบใหม่นะครับ ที่จะมาในตัว model change นี้นะครับ อ่า ไปดูรอบๆคันกัน นะครับสำหรับ City ตัวนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ หรือว่ากระจังหน้าแบบใหม่ กันชนหน้าหลังแบบใหม่นะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ นี่ นะครับ ไฟท้ายดีไซน์แบบใหม่สองขีดนะครับ อ่าสวยไหมครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ หก ปีผ่อนเพียงนะครับ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ อ่า สวยไหมครับ ดูรอบๆคันก่อน ก็เพื่อนๆที่หาอยู่นะครับ บอลรับรองคันนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อ่ะ ไปดูภายในกัน ก็สำหรับภายในเจ้า Honda City นะครับ เพิ่มความหรูหราและสปอร์ตมากขึ้นโดยเบาะภายในสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำเดิมๆโรงงานเลย นี่ให้เพื่อนๆดูสภาพเป็นยังไงบ้าง กิฟไหมครับ สวยไหมครับ ดูเบาะ ดูเบาะ ก็ต้องบอกก่อนเลย รถคันนี้เป็นรถมือเดียวผู้หญิงใช้นะครับ สภาพภายในก็จะประมาณนี้ นะครับ ใหม่มากๆนะครับ ดูครับ ดูครับ ใหม่แค่ไหนดูครับ นี่ดูครับ ก็รถผู้หญิงใช้ก็จะประมาณนี้ครับ ใหม่กิ๊บกิ๊บแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในสำหรับตัวนี้ได้อะไรบ้าง นะครับ ตัวนี้มันมีอ่าไฟส่องนะครับ สัมภาระที่เท้าด้วยนะ เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ตัวนี้มันยังมีในเรื่องของ Airbag เอ บี เอส นะครับ Airbag สองลูกเลยนะครับ ทางซ้ายและขวาตรงพวงมาลัยนะครับ ยังมีช่องเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้อ่ะนี่ครับ เก็บสัมภาระได้มากมายเลย นะครับ เดี๋ยวขอปิดประตูก่อน ก็ในส่วนต่อไปตัวนี้มันเป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ตัววิทยุเนี่ยสามารถเล่น FM AM USB AUX ได้นะครับ ก็สามารถเชื่อมจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัว USB นะ ก็แอร์ก็จะเป็นแอร์มือปรับนะครับ แอร์แบบว่าปรับใช้มือปรับ มันจะให้ความทนทานมากกว่าแอร์ดิจิตอลนะครับ ระบบจะไม่รวนนะครับ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ห้า speed นะครับสำหรับ City ตัวนี้ อ่า แล้วก็ระบบเซ็นทรัลลง central lock ใช้ได้ปกตินะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ในส่วนของนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์และมันว้าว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 แปดหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเก่าท่านเดิมนะครับ เขาติดกล้องมองหลังพร้อมกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาด้วยนะ นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ก็รถมือสองแบบที่บอลแจ้งไปนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ออกรถที่เรามีการรับประกัน มีการดูแลหลังการขายนะครับ หายห่วงไว้ใจได้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง i V TEC นะครับ Honda i V TEC หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ก็มาดูเครื่องกันนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องเดินเงียบๆนะครับ เป็นไงบ้าง อ่ะ มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงบ้าง ไม่เคยแกะทำสี น็อตตัวถังเดิมๆนะครับ คานเดิมๆนะครับ ทุกส่วนยังเดิมๆหมด รับประกันการันตีนะครับ รถไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจพบเจอนะครับ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ เต็มราคาที่ท่านได้ซื้อไปนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจเจ้า City Model Change ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับ บอลขอแจ้งราคาจำหน่ายอีกทีแล้วกัน ก็ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนยาวนานได้ถึง หก ปี ผ่อนเพียงงวดละ หกพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจสามารถโทรมาหาบอลได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง นะครับ บอลยินดีดูแลและให้คำปรึกษาอยู่นะ ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดรถดีๆใน channel เรานะครับ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ